ขยะเต็มนี่แหละพี่น้อง พลาสติก ขยะเต็มอีกแล้ว พี่ๆน้องๆซอยจำได้เด้อว่ารถขยะรีไซเคิลจะมาเก็บวันที่16 16เดือนหน้า 16เดือนตุลาซอยจำได้เด้ออีนางกับพ่อใหญ่นี่ขี้ลืม <laughs> ลืมคักลืมแน่16เดือนหน้ารถขยะรีไซเคิลจะมาเก็บเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งจะมาเก็บครั้งหนึ่งรถขยะรีไซเคิลเนาะค่ะเนาะก็จะมาเก็บไม่ยังแน่ว่าติจะมาเก็บพวกกระดาษ พวกกล่องกระดาษ พวกกระดาษแล้วก็พลาสติก แบบนี้เนาะค่ะเนาะอะไรที่มันเป็นรีไซเคิลนะเขาจะมาเก็บวัน หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต่อเดือน เดี๋ยวอีนางสิเอาขยะลงไป เอา ถุง พลาสติกไปใส่ร่วมกันได้ลงรถแล้วก็ ขยะเอาลงไปถิ่มน้ำแล้วก็จะเอาไข่ขึ้นมา เอาไข่ขึ้นมาสักแผงสองแผงเอามาไว้ในนี้พี่น้องคะเพราะว่าพ่อใหญ่อีนางเอาไข่ใส่ไว้ใน ตู้เย็นอยู่ในโรงจอดรถแล้วพ่อใหญ่เพิ่นเอาปลาแช่เกลือเราหมาปลาหมักเกลือเราเอาไปแช่ไว้แล้วทีนี้มันมีเป็นกลิ่นปลาพี่น้อง กลิ่นปลาย่านไข่มันดูดกินได้พี่น้องไข่น่ะไข่มันดูดกินรอบที่แล้วเนี่ยอีนางก็ซื้อไข่แผงสองสามแผงมาแบบนี้แหละแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ แล้วบัดที่นี่ตู้เย็นมันมีกลิ่นปลาอยู่แล้วนะกลิ่นปลาที่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด ปลาหมักเกลือซอสเกลืออิหยังของเรานั่นน่ะแล้วบัดที่นี่ไข่อะมันดูดกลิ่นเข้าไป เตาะไข่ออกมานี่มีแต่กลิ่นปลากลิ่นเค็มปลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีนางไปเอาขยะในห้องน้ำก่อน ไปเอาขยะมาแล้วพี่น้องไปถิ่มขยะกัน <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเบิ่ง อหย่างในคอมพิวเตอร์เราก็บ่รู้เราบอกว่าเราสิซื้อจักรยานเอ้ยจักรยานว่าซั่น โอ้ยเปิดประตูก่อน โอ้ยขยะเต็มไม้เต็มมือ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิหาซื้อมอไซค์พี่น้อง ซื้อมอไซค์คันน้อยๆซื้อมาให้หยังมาเตะเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง มีที่มาที่ไปเด้อ จะซื้อของแต่ละอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปต้องมีเหตุผลได้อพี่น้อง พี่นางใส่เสื้อกันฝนก่อนฝนตก เดี๋ยวลืมกุญแจเปิดโล่งรถ เอะ เอานี่ใส่ไปก่อนเพราะว่าบ่มีกระเป๋า ไปพร้อมละ โอ้ย ฝนตกฝนตก พ่อใหญ่บอกว่าสิซื้อหาซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้อีนางซื้อประกัน เพราะว่า รถที่อีนางขับทุกมื้อเนี่ย เป็นชื่อของพ่อใหญ่ที่ซื้อประกันเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าอีนางซื้อประกันเอง อีนางอาจจะจ่ายถึง 3,000 โครนต่อเดือน สำหรับค่าประกันรถน่ะนะ อาจจะจ่ายถึง 3,000 โครนต่อเดือน แต่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อในนามของพ่อใหญ่อ่ะ เพิ่นจ่ายแค่ 1,200 1,200 โครนต่อเดือนพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าเต เพราะว่าอีนางอ่ะ <coughs> เพราะว่าอีนางยังบ่ทันได้มีประกันอีหยังเลย ยังบ่ทันเคยซื้อประกันอีหยังเลย จั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็เพิ่งได้ใบขับขี่ปีแรก แล้วก็รถที่อีนางขับเนี่ยมันก็ราคาสูงอะนะพี่น้อง มันก็ราคาแพงอะเนาะ ตามยี่ห้อรถของเขาอะนะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าอีนางซื้อประกันเองในนามของอีนางนี่ อีนางอาจจะได้ซื้อประกันในราคาสูงถึง 3,000 โครนต่อเดือน อาจจะนะ อาจจะถึง 3,000 โครนต่อเดือน แต่พ่อใหญ่เพิ่นจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมาให้อีนาง มอเตอร์ไซค์มือสองมาให้อีนางซื้อประกันก่อน จั่งซี้นะ <coughs> พอถึงเวลาแล้วก็สิขายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ โอ้ย อีนางสิตั้งโทรศัพท์ไว้ไส พอถึงเวลาจะขายมอไซค์แล้วก็ให้อีนางซื้อประกันรถเองจั่งซี้นะพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ แต่ละอย่างน่ะ อีนางหาหม่องวางโทรศัพท์บ่ได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง แต่ละอย่างน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นกำลังหารถมือสองอยู่ รถมอไซค์มือสอง มอไซค์หมู่เพชรคันน้อยๆนะพี่น้องคะ ที่ว่าขับได้คนเดียวนะ ซ้อนบ่ได้ แล้วก็ขับได้เฉพาะช่วงหน้าร้อน เพราะว่ามอไซค์มันเปลี่ยนล้อหน้าหนาวบ่ได้ มันก็จะเป็นแบบว่าขับตั้ง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่น้องค่ะ <laughs> อีหลีนะ นางเลยว่า เออ เธออยากสิเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ด เพราะว่ารถคันเก่าของอีนางก็พ่อใหญ่เพิ่นซื้อประกันให้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นซื้อประกันให้ แล้วก็จ่ายค่าประกันให้ อีนางบ่ต้องจ่ายค่าประกันเอง จ่ายแค่ค่าน้ำมันรถ หน่วยเดียวแล้วเหลือไว้เฮ็ดอีหยังเนี่ย ฮะ บ่เข้าใจเลย หน่วยเดียวก็เหลือไว้ ไข่หน่วยใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย เอาขึ้นยากแท้เนาะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านก่อนนะ เดี๋ยวมันมีกลิ่นปลา เดี๋ยวไข่มันดูดกลิ่นปลา นี่ กลิ่นเค็มนี่ คันว่าดูดเขาแล้วมันเป็นไข่เค็มก็จะไข่แน่อยู่ได้พี่น้องค่ะแต่มันบ่แม่นกินไข่เค็มเด้ มันเป็นกลิ่นเหม็นปลาเลยเด้เหม็นคาวปลาเลยเด้ แล้วกินเข้มๆพี่น้อง นี่ไข่หน่วยใหญ่อยู่เด้พี่น้องค่ะไข่อีนางซื้อไข่ไก่อีนางซื้อมาจากโรงเรียน อยู่โบสถ์เนาะค่ะเนาะที่พี่อ้อมแล้วเฮ็ดงานไข่หน่วยใหญ่อยู่ถ้าเกิดว่าตีเป็นเบอร์ก็ประมาณ มันเริ่มจากเบอร์0แม่นบ่0 1 2 3 4เบอร์0คือเบอร์ใหญ่สุดแม่นบ่เฮ้ยถ้าอีนางจำบ่ผิดนะเบอร์0คือเบอร์ใหญ่สุดแม่นบ่อันนี้ถ้าตีก็ ประมาณเบอร์3อะค่ะเบอร์3เบอร์3หรือเบอร์2นี่แหละ บ่แม่นเบอร์4เบอร์4หน่วยน้อยสุดแม่นบ่ไข่น่ะ ไข่เบอร์4หน่วยน้อยสุด4 3 2นี่ประมาณเบอร์2ค่ะเนี่ย เห็นบ่ประมาณเบอร์2เบอร์1นี่แหละหน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง <coughs> ไก่อยู่นอร์เวย์เอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้องค่ะ ไก่ใหญ่ไก่น้อยไก่ใหญ่ไก่น้อยไก่กลางไก่ใหญ่จะเอิ้นบ่คือกัน แม่นบ่พี่น้องแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยเฮาไก่ก็คือไก่แต่ว่าไก่แต่ละสายพันธุ์มันก็จะมีชื่อเอิ้น แตกต่างกันไปก็จะเอิ้นไก่นั่นแหละอยู่ประเทศนอร์เวย์ไก่เอิ้นว่า kylling kylling ก็คือไก่ kylling ก็คือไก่แปลว่าไก่แต่ว่า ไก่มันก็จะมีโอ้อีนางคืองงกับคำเว้าเจ้าของแท้แต่ว่าไก่ที่เลี้ยงไข่จังซี่นะเขาจะเอิ้นกันคนละอย่างอย่าง ถ้า เป็นไก่ตัวน้อยตัวแนวตัวน้อยๆเลยเขาเอิ้น kylling ไก่ตัวน้อยๆเขาเอิ้น kylling แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเอิ้น høne หรือ hane นี่แหละพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีใหญ่กว่านั้นอีกมันจะมี3ระดับมี kylling มี høne หรือ hane เลยนี่แหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวใหญ่ก็คือจะเอิ้นอีกแบบหนึ่ง ไข่ก็คือกันหมู่อีนางเอามาให้ฝากพี่คนไทยแล้วอยู่บ้านเทิงนี่แหละเข้าไปข้างในอีกจักหน่อยหนึ่งแล้วเลี้ยงไก่พี่น้อง แล้วเลี้ยงไก่แล้วบัดทีนี้ไก่แล้วไข่หน่วยน้อยหน่วยน้อยกว่านี้ ไก่แล้วไข่หน่วยน้อยกว่านี้สีน้ำตาลนี่แหละแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะ ไข่หน่วยน้อยกว่านี้ไข่แบบหน่วยประมาณนี้แหละพ่อใหญ่เพิ่นเห็น เพิ่นก็บอกว่า kylling ไข่ของ kylling kylling ก็คือไก่ อีนางก็เลยถามว่า ไข่มันก็ต้องเป็นของ kylling อยู่แล้วไข่มันก็ต้องเป็นของไก่อยู่แล้ว พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าบ่แม่นไก่มันมี3แบบ3ประเภทถ้าไข่หน่วยน้อยๆจังซี่ก็คือมาจาก kylling kylling มันโตน้อยก็คือไก่นั่นล่ะ kylling แต่ว่ามันนอร์เวย์เขาเอิ้น kylling แล้วอีนางก็ถามว่าอ้าวแล้วไข่ที่ว่าเฮาไปซื้อมาจากโรงเรียนล่ะที่ว่าหน่วยใหญ่กว่านี้เขาเอิ้นว่าหยังพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเขาเอิ้นว่า høne หรือ hane นี่แหละมันจะโตใหญ่ขึ้นมาหน่อยอีนางก็เลยงงโอ๊ยประเทศนอร์เวย์นี่ มีชื่อเอิ้นหลายอย่างหลายแนวแท้เนาะ <laughs> พ่อใหญ่ผมบอกว่าเมืองไทยก็คือกันนั่นแหละเมืองไทยอีนางก็เลยเถียงแล้วบ่แม่นเมืองไทยไก่ก็คือไก่ไก่ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เอิ้นกันแค่นั้นแต่ว่าก็เอิ้นไก่ <laughs> อีนางบอกจริงน่ะอีนางก็เถียงแล้วจังซี่แหละพี่น้องงงเนี่ยบางที่น่ะ เสียงน้ำตกบ้านอีนางนี่ตกบ่หยุดเลยค่ะมื้อนี้อีนางบ่ชาร์จรถดอกค่ะเพราะว่าแบตรถมีอยู่แล้วก็บ่รู้ว่า มื้ออื่นจะ คิดว่ามื้ออื่นน่าจะเข้าในเมืองแต่ก็บ่รู้ว่าสิได้เข้าหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะแต่ก็ถึงเข้าในเมืองก็มีแบตรถอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ไปเข้าในบ้านกันเดี๋ยวอีนางจะต้อง ปิดคลิปแล้วก็เอาไข่เข้าในบ้านถ้าบ่งั้นนะไข่ตกแตกแน่นอนพี่น้องค่ะ <laughs> อีกมือนึงถือโทรศัพท์อีกมือนึงถือไข่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเข้าบ้านกัน Kan jeg spørre deg litt? Hva var navnet forskjellig for kylling? Du sa til meg små, små det er kylling.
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 Ja.
Hva var med? Høne eller hane?
Ja, høne.
Kylling.
Det er kylling.
Kylling små, sant?
Ja, de er små.
Ja, kylling små.
Og så de litt store.
Litt store.
Så slakter de. Kjøper kylling ofte.
Ja.
Så er det høne.
Høne.
Voksen.
Voksen høne.
Og hane mann. Høne hund.
<laughs> Ah, høne mann.
Nei.
Hane hund.
Nei, motsatt.
Hæ?
Hane er han.
Hane han. Høne
Høne er hund.
Hund. Ja. Men små kylling.
Ja. Men når du kjøper grilla kylling, sant?
Det er navn kylling.
Nei, kylling, men litt stor. Det er stor kylling.
เออ
Små kylling sånn just kommer ut av egget. Pikke, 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 pikke. Små.
Hvordan vi kan veide den høne eller den hane? Eller vei ingenting, bare kylling.
Du må kjenne.
<laughs> อีนางถามพ่อใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่ามันก็มันมีมันไก่มันมีตัวผู้ตัวเมีย ไก่มันมีตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เอิ้น hane ตัวเมียเอิ้น høne hone อ้าวลืมไปตัวละ เนาะค่ะนี่คือภาษานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะอีนางขึ้นมาบ้านแล้วก็นึกขึ้นได้ก็เลยถามพ่อใหญ่ให้พี่น้องค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย